สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่ช่องหมอควีนพยากรณ์ วันนี้นะคะจะมา pick a card ในหัวข้อเรื่อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ กับความศรัทธาของคุณ มีไพ่3ใบให้ท่านเลือกค่ะ3กองนะคะกองที่1กองที่2กองที่3ไม่ว่านะคะ การอ่านไพ่บางครั้งหมอควีนอาจจะสลับไพ่สลับกองกันแต่ความหมายของกองที่คุณเลือกเน้นฟังคำทำนาย นะคะ แล้วก็หน้าไพ่ ไม่ค่อยได้สำคัญเท่าไหร่เท่ากับกองหรือจิตใจที่คุณตั้งจิตอธิษฐานนะคะเมื่อคุณเลือกได้แล้วมาฟังคำทำนายพร้อมๆกันค่ะฝากกดติดตามกดแชร์ช่องหมอควีนด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านที่เลือกไพ่กองที่1เนื่องจากหมอควีนนะคะอ่านไพ่ทำนายไพ่ช่วงกลางคืนอาจจะมีแสงสะท้อนหรือภาพอาจจะมัวบ้างนะคะแล้วก็ คำทำนายนี้เป็นการดูดวงชะตาโดยรวมของทุกท่านเลย อาจจะตรงกับตัวท่านเองบางส่วนเท่านั้นถ้าท่านฟังคลิปแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยใช่ท่านสามารถเลือกทั้ง3กองก็ได้ค่ะเลือกดูว่ากองไหนที่ตรงกับตัวตนที่แท้จริงของคุณบางทีเนี่ยนะคะดวงคนอื่นอาจจะ มาบดบังพลังงานของคุณนะซึ่งแบบการดูดวงโดยรวมด้วยกันเนี่ยอาจจะ ต้องเรียกว่ามีพลังงานเกี่ยวโยงกันนะคะพร้อมแล้วมาดู ดวงชะตาของท่านที่เลือกกองที่1กันนะคะพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ขึ้นมาเลยหรือนะคะองค์เทพนะคะที่เป็นผู้หญิง ขึ้นมาเป็นไพ่ใบที่1หรืออาจจะเป็นองค์เทพอื่นๆนะคะองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชา หรือนะคะดวงชะตาของคุณที่คุณเนี่ยศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย คุณมีความเชื่อมั่นศรัทธาแต่บางครั้งคุณหมดพลังใจ คุณหมดกำลังใจคุณเหนื่อยคุณล้าคุณอ่อนแออ่อนแรงนะคะแล้วก็คุณท้อแท้ตอนนี้นะคะอุปสรรคของคุณมีมากมายค่ะ อุปสรรคของคุณคือปัญหาความทุกข์วิบากกรรมความเจ็บปวด หรือ การ มีอุปสรรคทางด้านร่างกายคือความเจ็บป่วยไม่สบายหรือมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินหรือว่ามีความทุกข์ใจเกี่ยวกับคนใกล้ตัว ผมควรจะอ่านไพ่ไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ หรือนะคะท่านตอนนี้นะท่านสิ่งที่ท่านศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวข้องกับดวงชะตาของท่านเลยนะคะ คุณอาจจะคิดถึงเรื่องราวการทำมาหากินการ เริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือการรอคอยข่าวคราวที่จะให้ใครเนี่ยมาช่วยเหลือคุณ คุณรอข่าวคราวเราให้ธุรกิจการงานของคุณดีขึ้นหรือว่าช่วงนี้ธุรกิจของคุณอาจจะแบบไม่กระเตื้องอะค่ะคุณอาจจะมี ปัญหาทุกข์ใจเกี่ยวกับคนใกล้ตัว หรือมีความกังวลใจเป็นอย่างมาก ในเรื่องภาระการแบกหนี้สินต่างๆ ชีวิตของคุณณตอนนี้บอกได้เลยว่า รู้สึกเจ็บปวดนะคะ รู้สึกกังวลใจไม่สบายใจ เหนื่อยล้า แต่คุณก็ยังมีความหวังและความศรัทธา คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวมุ่งมั่น ที่ชีวิตของคุณผ่านมาได้เนี่ย ตัวตนของคุณในปัจจุบันเนี่ยถือว่าแข็งแกร่งมากเลย คุณมีปณิธาน มีความหวัง มีความฝัน แต่ในระหว่างทางชีวิตของคุณเจออุปสรรคมากมายเลยค่ะ ตอนนี้อาจจะช้ำใจหลายเรื่อง ตอนนี้อาจจะผิดหวังกับสิ่งที่คาดหวังไว้ไม่เป็นไปดังที่หวัง หรือว่ามีคนจะคอยแบบกลั่นแกล้งคุณ หรือว่าทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่อยากจะหายใจ หรือว่าไม่อยากจะอยู่ หรือ เขาเรียกว่าคนใกล้ตัวคุณ คนในครอบครัวคุณ หรือคนที่คุณรู้จักเนี่ยอาจจะ สร้างปัญหา หรือว่าเขาเจ็บป่วย นะคะ คุณต้องดูแล หรือว่าคุณต้อง support ช่วยเหลือเขา หรือว่าคุณต้องหมดเงินหมดทองนะคะ ขออภัยนะ หมดเงินหมดทอง หรือว่าต้องเสียเงินเสียทอง คือเหมือนต้องเริ่มต้นใหม่นะคะ ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยบางท่านก็ เป็นคนที่ขยันทำมาหากินแสงอาจสะท้อนนิดนึงเนาะ ช่วงกลางคืนต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ แล้วก็บางท่านนี่มีปณิธาน แต่เชื่อเถอะค่ะความศรัทธามุ่งมั่นของคุณเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านประทานพรแน่นอน การเฉลิมฉลองเกิดขึ้น เหมือนที่บอกค่ะ ดวงพันท่านก็แต่ละท่านนี่ไม่เหมือนกัน บางท่านเนี่ยบุญกุศลเยอะ บางท่านก็จะมีข่าวดีความโชคดีเข้ามาเรื่อยๆ ถึงแม้คุณไม่ได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะเงิน หรือคุณอาจจะรอการขายที่ขายทางขายบ้านขายรถขายนู่นขายนี่ทำธุรกิจหรือว่ารอข่าวเกี่ยวกับการงานคุณก็จะสมหวัง คุณอาจจะกำลังปฏิบัติธรรมอยู่ถือศีลภาวนาทำสมาธิ เป็นครูเป็นหมอดูเป็นอาจารย์คอยช่วยเหลือ หรือว่าเป็นคนให้คำแนะนำหรือว่า ไปบวชชีพราหมณ์หรืออะไรแบบตั้งจิตอธิษฐานตั้งปณิธานมีความศรัทธาอย่างแรงกล้าว่า ข้าพเจ้าลูกขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเมื่อประสบความสำเร็จลูกจะแก้ หรือว่าจะนำนู่นนี่นั่นจะทำความดีถวายนู่นนี่นั่นนะคะ ก่อนที่คุณจะสำเร็จเนี่ยคุณจะเจอวิบากกรรม ก่อนนะคะ บางท่านมีชีวิตที่ดีถึงไม่ดีมาก แต่ก็ดี นะคะ ก็ดีกว่าแบบ ที่ผ่านมาหลายๆปี หรือว่าช่วงนี้ติดขัด จะเนื่องด้วยเป็น ดวงเมืองดวงเศรษฐกิจโควิดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ มีผลกระทบหลายอย่างนะคะ หลายๆอย่างเลยหลายธุรกิจอาจจะซบเซาลงแต่คุณก็ต้องเอาตัวคุณผ่านไปให้ได้นะคะ คนที่สร้างความดีนะคะคนที่มีจิตใจที่ดีงามสร้างบุญกุศลหรือคิดแต่สิ่งที่ดีปฏิบัติดีนะคะ ปฏิบัติดีก็จะมีชีวิตที่รุ่งเรืองได้ก็จะแคล้วคลาดจากโรคาพยาธิไม่โกรธไม่เกลียดไม่อาฆาตโกรธง่ายหายเร็วนะคะแล้วก็แก้ไขปัญหาทุกอย่างมันใช้เวลา บอกได้เลยว่าท่านที่เลือกกองหนึ่งขอให้มีความอดทนมีความมุ่งมั่นมีความศรัทธาตัวตนของคุณที่แท้จริงคือนะคะเมื่อศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อศรัทธาต่อตัวคุณเองเมื่อศรัทธาต่อครูบาอาจารย์เมื่อศรัทธาต่อ พลังงานในด้านดีต่างๆเนี่ยจะนำพาคุณให้รอดพ้นวิกฤตในครั้งนี้ นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีไม่ว่าคุณเจออะไรอยู่ตอนนี้อุปสรรคปัญหาการมีหนี้สินการถูกนอกใจการถูกโกหกหรือว่าอะไรต่างๆในด้านพลังงานลบ energy ลบต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆหมดไปขอให้คุณจงอดทนค่ะถ้าคุณฟัง กองนี้แล้วรู้สึกไม่ค่อยใช่ตัวตนกับชีวิตคุณคุณสามารถเหมือนที่บอกค่ะเลือกกอง2หรือกอง3ด้วยก็ได้เพื่อนำมาวิเคราะห์ดูว่าดวงไหน กองไหนที่ดึงดูดคุณและตรงกับชีวิตคุณมากที่สุดหรืออาจจะมารวมทั้ง3กองก็ได้เพื่อเป็นไกด์ไลน์นำทางชีวิตคุณขอบพระคุณทุกท่านที่มาชมคลิปหมอควีนพยากรณ์กดไลค์กดติดตามกดแชร์ขอทุกท่าน จงโชคดีมีความสุขร่ำรวยสมหวังในทุกสิ่งสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านที่เลือกไพ่กองที่2คุณเลือกได้ไพ่นะคะ องค์พระพิฆเนศแน่นอนค่ะปีนี้ให้ท่านเนี่ยนะคะดวงของทุกท่านเลยที่เลือกกองนี้นะ ขอพรขอโชคลาภความศรัทธาที่คุณมีต่อทวยเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เน้นๆเลยองค์พระพิฆเนศองค์เทพเทวาถ้าคุณติดขัดในด้านการเงินหรือว่าคุณปรารถนาที่จะมีโชคลาภเนี่ยคุณขอพร ต่อองค์พระพิฆเนศเลยนะคะ แล้วความฝันที่คุณวางไว้นะคะจิตใจมุ่งมั่นศรัทธาของคุณอย่าได้เปลี่ยนแปลงคุณมีจิตใจที่กว้างดั่งมหาสมุทรคุณเป็นนักจินตนาการเป็นคนที่ให้เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้คนในระหว่างทางชีวิตมีทั้งเรื่องดีใจเสียใจมีความทุกข์อาจจะเรียกว่าต้องสร้างตัวตนมาตั้งแต่เด็กลำบากแล้วก็โตมาดีขึ้นอะไรที่คุณมีความศรัทธามุ่งมั่นเดอะซันขึ้นคือความสำเร็จดวงชะตาจะเปลี่ยนหรือว่าจะได้รับข่าวดีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศหรือว่าจะมีพลังมีเซนส์มีสัมผัสที่แม่นยำขึ้นแต่ตอนนี้จิตใจเอ่ยใจเอ่ยรู้สึกเจ็บปวดรู้สึกเป็นทุกข์กังวลตัดสินใจไม่ได้หาทางออกไม่เจอหรือว่าอยู่ในช่วงของการตัดสินใจว่าจะเอายังไงดีกับชีวิต การเลือกทางเลือกที่มันยังไม่แน่นอนหรือว่า ยังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงดียังลังเลอยู่ พรที่ขอความศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนที่บอกค่ะขอท่านศรัทธาวางใจขอแล้วปล่อยวางเชื่อมั่นว่า คุณคู่ควรที่จะได้รับ พรและสิ่งที่ดีๆต่อไปนี้ คุณมีเซนส์มีสัมผัสอ่านใจคนออกนะคะแล้วก็ให้คุณทำอะไรให้หนักแน่น นะคะแล้วก็ใช้สติปัญญาของคุณคุณจะแก้ไขปัญหาได้ค่ะ ไม่ว่าเรื่องอะไรที่คุณติดอยู่ตอนนี้ว่าอาจจะระวังจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนใกล้ชิดใกล้ตัวหรือว่าเขาคนนั้นพยายามที่จะ เรียกว่าสร้างปัญหาหรือว่านำเรื่องราวมาให้คุณปวดหัว คือกลุ้มใจนะคะบางทีเนี่ยคุณอยากจะปรึกษาแต่เขาไม่รับฟังหรือว่าไม่ยินยอมที่จะช่วยเหลือคุณ ใดๆเลยความรักเนี่ยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่โชคดีในเรื่องราวความรักแต่บางท่าน อาจจะมีคู่ที่ไม่ค่อยโอเคไม่ work เท่าไหร่ตัวคุณก็ต้องพึ่งตัวคุณเองนะคะ ก็จะมีบางท่านที่มีเรื่องราวความโชคดีเกี่ยวกับความรักหรือบางท่านที่ยังไม่มี คู่เป็นโสดอยู่ก็จะเจอคนในช่วงตั้งแต่เดือนนะคะอาจจะมีคนมาแอบรักแอบชอบหรือว่ามีคนคุยอยู่อาจจะเป็นเพื่อนกันก่อนแล้วก็เลื่อนขั้นนะคะมาเป็นแฟนกันมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในอนาคตได้นะ เริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนาขึ้นไปเลยนะคะในเรื่องราวชีวิตของคุณจะเด่นในโชคลาภปีนี้จะมีเงินทองไหลมาเรื่อยๆนะคะทีละเล็กทีละน้อย ถือว่าคุณเป็นคนที่โชคดีนะแต่ถ้าเงินไม่เข้ามาเลยแบบ คือมีแต่เงินออกไม่มีเงินเข้าคำว่าไม่มีเงินเข้าคือไม่มีสักบาทนะคะแต่ถ้าคุณมีเข้า100 200 300 1,000เนี่ยถือว่าคุณมีความโชคดีเกี่ยวกับการเงินอยู่นะคุณอย่าบอกว่า ไม่มีเงินเลยนะคะถ้าไม่มีเงินเลยเนี่ยคุณพูดแบบนี้บ่อยๆมันจะไม่มีตามปาก ให้คุณบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยนะคะ คุณเป็นคนที่มีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง คุณเป็นคนที่สามารถสร้างความสำเร็จและความโชคดีด้วยตัวคุณเองได้ คุณความดีของคุณจะตอบแทนคุณเกี่ยวกับเรื่องราวดีๆคือให้คุณพูดแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่เป็นมงคล กับชีวิตนะคะ ทำไมบ้านเศรษฐีบ้านมหาเศรษฐีหรือว่าดาราเขาจะ ค่อนข้างจะเชื่อเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยการปรับตกแต่งโดยเฉพาะต่างชาติเห็นไหมคะเขาจะมีหินดูดซับหินเขาสร้างแบบถึงเขาไม่ได้แบบดูเป็นฮวงจุ้ยแบบเราใช่ไหมคะแต่เขามักจะมีหิน ต่างๆนะคะ ที่มันมีพลังงานที่จะดึงดูดสิ่งที่ดีๆอะค่ะเขาก็มีความเชื่อใครเชื่อแบบไหนก็มักจะได้แบบนั้นคุณเลยเห็นแต่ละบ้านการปรับการจัดตกแต่งฮวงจุ้ยในบ้านความเชื่อสีมงคลสีกระเป๋าสีเล็บ สีเสื้อเอยสีรถเอยหรืออะไรต่างๆล้วนเกี่ยวข้องกันหมดอยู่ที่ว่าเขาคนนั้นจะเชื่อแบบไหน แต่ปีนี้นะคะให้คุณขอโชคลาภกับองค์พระพิฆเนศวรนะคะองค์พระพิฆเนศนั่นเองขอพรพระองค์ และก็องค์อื่นๆด้วยค่ะรองลงมาแต่โดดเด่นเลยนะคะหมอควีนหยิบให้เนี่ยเลือกดูเนี่ยนะคะไพ่โดยรวมคือโดดเด่นมากองค์พระพิฆเนศค่ะ พระองค์จะประทานในด้านโชคลาภเงินทองแต่คุณขอคุณไม่ทำงานอะไรเลย นะคะคุณไม่ได้แบบไปลงมือทำไม่ทำธุรกิจไม่อะไรคุณบูชาองค์ท่านมาแต่คุณก็ไม่ได้ค้าขายไม่อะไรบูชาท่านมาตั้งไว้เฉยๆคุณก็จะไม่ได้โชคลาภนะคะไม่ได้เงินทองหรืออะไรนะ ดังนั้นคุณก็จะต้องแบบ ลงมือทำด้วยค่ะให้มันเขาเรียกว่ามันต่อเนื่องกันเนาะมันเกี่ยวข้องกันต่างๆเลยนะคะ คุณจะมีข่าวดีนะคะเกี่ยวกับครอบครัวญาติโกโหติกาคุณอาจจะมีแบบทายาทสืบสกุลมีข่าวดีการตั้งครรภ์มีข่าวดีเกี่ยวกับ เงินก้อนใหญ่เข้ามาหรือว่าจะได้รับข่าวคราวจากทางไกลจะได้เดินทางไปต่างประเทศจะได้แพลนไปทำงาน หรือว่าเรียนต่อต่างประเทศหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็มีแผนการไว้ถึงตอนนี้ยังไม่ได้ไปติดโควิดแต่ได้ไปแน่นอน ไม่ช้าก็เร็ว คุณเป็นคนหาเงินเก่งนะคะแต่เงินของคุณก็มักจะมีคนมาช่วยใช้ตัวคุณไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ถึงแล้วก็นะคะคุณจะมีเพศตรงข้าม หรือว่าเป็นคนที่ในครอบครัวจะชักชวนคุณลงทุนหรืออะไรบางอย่างในช่วงนี้ก็ต้องดูด้วยนะคะปัญหาภาระต่างๆความคับอกคับใจความกลุ้มใจยังมีอยู่ สิ่งที่คุณเชื่อได้ที่สุดก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ส่วนมนุษย์เนี่ยมนุษย์มีสองด้านด้านบวกด้านลบ คุณก็เลือกดูดีๆนะคะเลือกดูดีๆคือทุกอย่างเนี่ยบนโลกใบนี้มันคือภาพลวงตามันเป็นสิ่งที่มันเป็น เขาเรียกว่า มันเป็นเหมือนนาฬิกาค่ะมันจะหมุนไปเรื่อยๆจิตคุณก็เช่นกันคุณปฏิบัติสวดมนต์ภาวนาทำสมาธิฝึกตัวเอง ให้จิตให้นิ่งและคุณจะเกิดสติปัญญาที่จะอ่านใจคนได้อย่างแม่นยำแล้วก็คุณจะใช้ปัญญาของคุณเนี่ย สติปัญญาที่เก่งของคุณเนี่ยแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็ขอให้คุณมีความศรัทธาในสิ่งที่คุณเนี่ยทำอยู่ซ้ำๆแบบนั้นด้วยจิตใจของคุณที่ ปณิธานที่แน่วแน่ให้คุณได้ทำสิ่งนั้นประสบความสำเร็จขอบคุณทุกท่านที่มาชมคลิปนี้นะคะขอให้ร่ำรวยมีความสุขทุกท่านเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านที่เลือกไพ่กองที่3สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธองค์ ความศรัทธาของคุณคุณตั้งมั่นตั้งจิตอธิษฐานศรัทธานะคะมีจิตใจศรัทธาอย่างแรงกล้าว่า คุณจะหมั่นสร้างกุศลผลบุญอันดี คุณจะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คุณจะละเว้นจะสร้างบาปสร้างกรรมให้น้อยที่สุด จะพยายาม สร้างแต่ความดีและมีโอกาสคุณอยากจะช่วยเหลือ ผู้อื่น อยากจะให้ความรู้ อยากจะ ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำกับคนที่ลำบากเดือดร้อน ด้วยจิตอันบริสุทธิ์ของคุณ ความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณ แพลนของคุณหลายอย่างที่คุณเก็บไว้ในใจ บางครั้งคุณอยากจะบอกคนใกล้ชิดคุณคนที่คุณรักให้เขารู้ แต่คุณพูดไปก็เท่านั้น คุณรู้สึกว่าเหมือนแบบ คือจะกลืนน้ำลายก็กลืนไม่เต็มที่ค่ะ เขาเรียกว่ามันติดอยู่ตรงคอ เพราะว่าจะทำอะไรมันรู้สึกไม่สะดวกใจนะคะ คุณรู้สึกเหนื่อยล้า ท้อแท้ หดหู่ใจ ในบางครั้งหรือหลายๆครั้งที่ชีวิตของคุณไม่ได้เป็นแบบ ที่คุณต้องการหรือว่ามันช้ามาก คุณมักจะถามว่าเมื่อไหร่ล่ะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อไหร่ลูกถึงจะสำเร็จ และตอนไหนล่ะ อีกไม่นานเกินรอ อีกไม่นานก็บอกไม่ได้เช่นกันค่ะนะคะว่า ขอไปค่ะหมอควีนถือกล้องเนาะ วันนี้ไม่ได้ เอาค่ะ ตั้งกล้องมา ไพ่ใบนี้นะคะ แสงอาจจะจ้านิดนึง คือไพ่แห่งการเงินความสำเร็จ สิ่งที่คุณคิดไว้ปรารถนาไว้ คุณจะทำให้มันเกิดขึ้นและสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ในจิตใจของคุณ ไม่นานเกินรอค่ะ บุญกุศลที่คุณทำการสวดมนต์ภาวนาทำสมาธิ จิตที่มุ่งมั่นศรัทธาของคุณจิตที่แน่วแน่ และจิตแห่งการสร้างความดีงามของคุณเนี่ย เทวดาท่านรับรู้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้ ความศรัทธาความปณิธานที่ยิ่งใหญ่ของคุณเนี่ยนะคะ คุณจะมีทวยเทพคอยอวยพรคุณ และนะคะ คนที่ไม่ดีที่เข้ามาในชีวิตของคุณ ก็จะต้องแบบห่างหายไปจากชีวิตคุณ ต่อให้คุณพยายามรั้งเขาไว้แค่ไหน ถ้าคนศีลไม่เสมอคุณ ยังไงเขาก็ต้องแบบ ออกไปจากชีวิตคุณ ดูดีนะคะ เพราะอะไรคะ วันนี้ไพ่อาจจะเรียงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะอะไรคะ เพราะคุณเกิดมาเขาไม่ได้ให้คุณแบบ คือต้องมารับ ความทุกข์ ให้มันนานเกินไปนะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่จิตคุณเลย คุณมีความแข็งแกร่งพอ ยกเว้นคุณเหลืออดจริงๆนะ จริงๆเนี่ยคุณเนี่ยคือคบได้ทุกคนนะ คุณมีจิตใจที่เมตตา แต่เมื่อใครมาทำร้ายคุณหรือว่ามาแบบอกตัญญูต่อคุณหรือว่า คุณช่วยแล้วเขาไม่เห็นความดีของคุณ ต่อให้คุณพยายามแค่ไหนก็เท่านั้นนะคะ ต่อให้คุณพยายามแบบดีจนสุดหรือว่าให้จนหมดอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อเขาไม่ได้คิดแบบว่าคุณดี คุณทำแค่ไหน เขาก็ไม่เห็นความดีของคุณ คุณพยายามแค่ไหนเขาก็จะไม่รู้สึกอะไรเลยต่อคุณเขาเรียกว่าศีลไม่เสมอมาเจอกันก็ต้องแยกย้ายกันไป บางท่านก็มีคู่รักเป็นเจ้ากรรมนายเวรคู่กรรมคู่เวรคือคอยเอาเปรียบคอยทำร้ายจิตใจ นะคะคอยแบบว่า ทำ ทุกอย่างที่ดูแล้วมันขัดกับชีวิตของคุณแต่บางท่านก็ทน ก็ยอมอยู่นะคะเพราะว่ามันหลายๆเหตุผลหลายๆปัจจัย ดังนั้นเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยมักเจอวิบากกรรมแบบนี้นะคะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ให้บทเรียนกับคุณคือให้คุณเนี่ยเอาตัวเองให้รอดให้คุณเจอประสบการณ์ทั้งด้านดีและด้านลบให้คุณเรียนรู้กับสิ่งเหล่านี้เหตุการณ์เหล่านี้ที่เกิดขึ้นด้วยจิตปัญญาของคุณเองด้วยสติปัญญาของคุณ คุณสามารถเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นทุกอย่างได้คุณเป็นคนฉลาดแต่บางครั้งเนี่ยคุณไปอยู่ผิดที่ผิดคนผิดเวลาผิดกลุ่มคนที่แบบ คือพูดในเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับข้องกับคุณอย่างเช่นคุณพูดธรรมะเขาอาจจะไปพูดเรื่องการเที่ยวการกินการดื่มการสังสรรค์อะไรแบบนี้ค่ะซึ่งแสดงว่าคุณอยู่กลุ่มไม่ถูกต้องนะ คุณคบได้ทุกกลุ่มแต่คุณจะต้องเลือกกลุ่มที่มันใช่ที่สุดสำหรับคุณคือกลุ่มสายเดียวกัน นะคะแต่ไม่ใช่สายแบบเวอร์วังสายแบบอยู่ใน กลุ่มของการมโนแบบ มโน ในทางที่แบบไม่ถูกต้องอย่างเช่น การบอกคุณว่าให้คุณแบบ คิดฝันคิดฝันแต่เขาไม่ได้บอกคุณว่าคุณจะต้องลงมือทำด้วยลงมือทำเนี่ยก็ต้องมีเน้นย้ำอยู่เสมอด้วยนะคือคนที่จะสอนแนะนำหรือชักจูงคุณหรือชักชวนคุณอะไรก็ตามแต่หากเขาเป็นคนที่มีจิตใจอันดีเขาจะพูดในเรื่องของการไม่เอาเปรียบผู้อื่น หากินสุจริตใจการใช้ไอเดียขายไอเดียของเราแต่ อย่าไปเอาของของใครที่ไม่ใช่ของเราคือถ้าเขาแนะนำคุณแบบนี้นั่นแสดงว่าเขามีเจตนาที่ดีต่อคุณและเขาเป็นคนที่มีจิตใจที่ ค่อนข้างโอเคและคบได้นะคะ ทีเนี้ยคุณก็ต้องดูว่าในปัจจุบันเนี้ย แต่ละคนเนี่ยเพื่อน5คนที่คุณมีเพื่อน3คนถึงไม่ใช่เพื่อนสนิทเพื่อนแท้หรือคนรู้จักก็ตามแต่ที่คุณคบอยู่ เขาเป็นแบบที่หมอควีนบอกหรือไม่หรือว่าเขามีลักษณะแบบนี้หรือไม่หรือว่าเขาเจอคุณ เขาชอบแต่นินทาเรื่องคนอื่นให้คุณฟัง เขาเจอคุณเขามักจะยืมแต่เงินคุณเขาเจอคุณเขามักจะเล่าแต่เรื่องของครอบครัวเขาที่เดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอคุณเล่าเรื่องคุณ คุณเป็นคนขี้เกรงใจไงคุณก็เลยไม่แบบ เป็นคนไม่พูดเยอะไม่วุ่นวายอะไรกับใครอะค่ะคุณเป็นผู้รับฟังที่ดีอย่างเดียวดังนั้นเนี่ย คือต้องดูด้วยนะคะเพราะว่าหลายหลายท่านเนี่ยถามหมอควีนมาดังนั้นเราต้องเลือกแบบ คบคนก็มีส่วนสำคัญในชีวิตเราเช่นกัน นะคะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณเลือกนะดวงชะตาของคุณปณิธานของคุณจะสำเร็จนะคะสิ่งที่คุณมุ่งหวังศรัทธาไว้สิ่งที่คุณขออะไรก็ตามแต่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แต่ กว่าที่คุณจะเจอเนี่ยมันก็เขาเรียกว่าเจอ มรสุมชีวิตเช่นกันนะคือแบบเหมือนเย็นเยือกเลยเจอดับทิ่มแทง ความเจ็บปวดปัญหาการเสียใจ นะคะหรือว่าการสูญเสียเสียเงินเสียทองเสียความรู้สึกเสียใจถูกหลอกถูกโกงอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเลยมันเป็นบทเรียนในชีวิตของคุณ แต่ท่านใดที่ลำบากเนี่ยก็จะมีคู่ครองที่ดีคอยช่วยเหลือ support มีครอบครัวที่ดีสร้างอนาคตด้วยกัน วงล้อแห่งโชคชะตาชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีคุณอธิษฐานอะไรไว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้คุณอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ช้าก็เร็วไม่มากก็น้อยนะอยู่ที่บุญกุศลแต่ละท่านเลยดังนั้นเนี่ยหมอควีน ก็ขออวยพรให้ทุกท่านเนี่ยนะคะในสายปฏิบัติ ในสายที่เลือกกองสามมาตลอดแล้วก็กำลังคิดที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นและชอบสมาธิสวดมนต์ภาวนา รักษาความดีงามนี้ไว้ค่ะชีวิตของคุณจะเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอนช่วยเหลือคนอื่นเมื่อมีโอกาส และก็นะคะ จง มีแต่ความปรารถนาดีต่อผู้อื่นถึงเราไม่ชอบวุ่นวายอะไรกับใคร เมื่อมีโอกาสเราก็ให้คำแนะนำให้กำลังใจต่อคนที่เขากำลังแย่มานะคะมันก็เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่เช่นกันขอบพระคุณทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมช่องหมอควีนพยากรณ์ฝากกดติดตามกดแชร์ให้หมอควีนด้วยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยมีความสุขขอบคุณและสวัสดีค่ะ